สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจ Saby Studio และช่อง YouTube Saby Studio วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ติดตามแล้วก็รับชมคลิปที่ผ่านมาก็คือคลิปเผาข้าวหลามที่โรงเรียนบ้านปากคลองนะครับ คลิปนี้ มียอดวิว สามพันสองร้อย กว่าคนนะครับ ทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube แล้วก็มียอดแชร์เนี่ยกว่า หนึ่งร้อย แชร์ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ และก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับในคลิปนี้นะครับที่อยากจะทราบ เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะครับ ในเรื่องของการปริ้น ใบนำส่งสินค้าของ eBay ก็ เดี๋ยวจะทำให้ชมในวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปชม คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามเพจ Saby Studio และช่อง YouTube Saby Studio นะครับ ในส่วนของ YouTube ก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ปุ่มสีแดงๆ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรารับชม คลิปนี้จนจบนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบในส่วนของการจัดการที่จะปริ้นใบนำส่งสินค้าของ eBay และ eBay คืออะไร เดี๋ยวเราไปชม พร้อมๆกันนะครับ ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ eBay ก่อน นะครับ เพราะว่าหลายท่าน ผมคิดว่าก็ยังไม่รู้จัก eBay คืออะไร นะครับ eBay ก็คือเว็บไซต์ออนไลน์ เป็นเว็บไซต์ที่เป็นตัวกลางนะครับในการซื้อขาย หรือประมูลสินค้าต่างๆ ถ้าจะเทียบกับของไทยเราก็จะมีที่เรารู้จักก็คือ Lazada หรือ Shopee นะครับ แต่ eBay เนี่ยค่อนข้างจะ กว้างกว่า ค่อนข้างที่จะกว้างกว่า ของ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ เพราะว่าไปทั่วโลก นะฮะ หลักๆก็คือจะอยู่ที่อเมริกา นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มี คนที่ใช้บริการเนี่ยมากกว่า สองร้อย ล้านคน นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่นิยม มากที่สุดในโลกนะครับ ทำให้ปัจจุบันนะมีมีผู้ประกอบการที่จะสามารถที่จะใช้ หรือเลือกใช้ eBay เนี่ยในการที่จะ แนะนำสินค้าหรือบริการของตัวเองเนี่ยให้ให้ให้กับ ผู้ที่สนใจเนี่ย ได้ใช้บริการก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะครับใน ยุคนี้ในสมัยนี้นะฮะที่ ส่วนใหญ่แล้วก็ นิยมชอบความสะดวกสบายเพราะฉะนั้น การค้าขายออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับซึ่งที่จะสามารถสร้างรายได้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้ก็จะ มาแนะนำมาแนะนำในส่วนของ อ่าตามที่คอมเมนต์มานะฮะก็คืออยากจะทราบเกี่ยวกับในเรื่องของการ จัดการสินค้าเมื่อมีผู้สั่งสินค้าจาก eBay มาแล้วเนี่ยจะจัดการออเดอร์อย่างไรแล้วก็จะปริ้น ใบนำส่งสินค้าอย่างไร เดี๋ยวเราไป รับชมพร้อมๆกันนะครับ ครับเรามาชมวิธีการจัดการออเดอร์นะครับใน eBay กันนะครับ การจัดการออเดอร์ ของ eBay จะจัดการออเดอร์ในโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับโปรแกรมนี้มีชื่อว่า อ่า eBay C Plus นะครับ eBay C Plus เพราะนั้นเราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็ ครับแล้วก็พิมพ์คำว่า c pass two dot ebay dot com enter ครับ หน้าตาของโปรแกรมจะเป็นลักษณะนี้นะครับปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะครับแล้วก็น่าน่าจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเพราะว่าเวอร์ชันนี้ใช้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เดือนพฤศจิกายนนะครับก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็น่าจะใช้ อันเนี้ยทั้งปี เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอของโปรแกรมนี้นะครับก็ให้สมัครสมาชิกก่อน ครับคลิกที่ Register นะครับ การสมัครสมาชิก ตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า รหัสของ eBay C-Pass เนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นรหัสของ eBay ที่เราสมัครขายของกับ eBay เลย ก็คำตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นแต่ถ้าหากใครที่ จะใช้เป็นรหัสตัวเดียวกัน password ตัวเดียวกันเพื่อที่จะง่ายต่อการจำก็ได้ นะครับในกรณีของวันนี้ผมก็จะใช้รหัสของ eBay ที่ผมขายของประจำเลยนะครับเพราะว่า จะได้จดจำได้ง่ายนะครับ ผมก็ใส่เป็นรหัสของ eBay ของผมเองนะครับแล้วก็ password ของ eBay นะครับก็ใส่ password สองครั้งนะครับ password สองครั้ง ก็ทุกท่านก็ใส่ไปเลยครับตอนนี้หรือถ้าใครไม่ใช้รหัสของ eBay ก็ใส่เป็นรหัสอื่นนะครับรหัสอื่นตั้งใหม่เลยก็ได้ นะครับด้านล่างก็คือโค้ด ก็ใส่ให้ถูกต้องครับ E สาม J แล้วก็คลิก Create Account ครับ อ่าลองคลิกเลยครับ Create Account เมื่อคลิกที่ Create Account เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ เข้ามาสู่หน้าจอแรก ของ eBay C-Part อ่าในหน้าจอแรกมีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็เป็น สินค้าที่เราต้องต้องส่งใช่ไหมครับ มีใบส่งสินค้า การจัดส่งสินค้า นะครับ ฝั่งซ้ายมือยังเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ สังเกตดูนะเนี่ยยังเป็นศูนย์หมดเลย ตอนนี้ หน้าจอต่อไปคลิกตรงนี้นะครับนี่ใบส่งนะครับตรงนี้ใบส่งสินค้าลองคลิกดูก็ยังเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ตรงนี้ ก็หน้าจอคล้ายๆกับของ Lazada และก็ Shopee นะครับ ถ้าใครเคยขายของของ Lazada และก็ Shopee นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยมาตั้งค่าก่อน เมื่อเข้ามาที่หน้าจอนี้แล้วเนี่ยคลิกที่ตั้งค่าครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง เมื่อคลิกเข้ามาที่ตั้งค่าแล้ว หน้าจอด้านล่างก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ที่หน้าจอด้านตั้งค่าเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าบัญชีของเราเนี่ย ใช้ชื่อล็อกอินว่าอะไร รหัสผ่านอะไรนะครับ เขาก็จะเบลอไว้นะฮะไม่ให้เห็นนะครับ รหัสผ่านอะไรสามารถแก้ไขรหัสผ่านได้ตรงนี้เลยนะครับ จำนวน แถว ที่เห็น ยี่สิบ หมายความว่าที่เราตั้งตั้งร้านค้าขายของ eBay ครับเราจะให้ผู้ชมเนี่ยเห็นสินค้าในในหน้าเดียวเนี่ย ยี่สิบ ออเดอร์ หรือ สามสิบ ออเดอร์ ห้าสิบ ออเดอร์ ไปจนถึง หนึ่งร้อย ออเดอร์ ผมก็เลือกว่า ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าหน้าจอก็ค่อนข้างแคบ ด้านล่างเป็นภาษาครับ สามารถเลือกได้ทั้งภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ถ้าใคร มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่วันนี้ผมขอแนะนำเป็นภาษาไทย นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจง่าย เมนูต่อไปนะครับ บัญชี eBay ลองคลิกดูครับ ตอนนี้ ยังว่างเปล่าอยู่นะครับให้เห็นเนาะยังว่างเปล่าอยู่ ที่อยู่ก็ยังว่างเปล่าอยู่ ผู้ให้บริการ นะครับ ผู้ให้บริการก็มี ดี เอช แอล ดี เอช แอล e-commerce แล้วก็ไปรษณีย์ไทย หลักๆไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาก็จะเลือกไว้ให้เราครับ เพราะว่าเราส่งจากประเทศไทย นะฮะระบบก็จะรู้เองว่าเป็นประเทศไทยนะครับเขาก็จะเลือกไว้ให้เรา แต่เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำ เอส เค ยู ก็คือเป็น เป็นแบบที่เราที่เราตั้งไว้นะฮะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เช่น เป็นสินค้าชนิดเดียวกัน เราส่งขายบ่อยๆ อย่างเงี้ยฮะก็ตั้งเป็นน้ำหนักเท่าไร จากประเทศอะไร นะครับ ราคาต่อหน่วยกี่บาทอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าเราขายสินค้าไม่มาก เราสามารถใส่ เอส เค ยู เองตอน ที่เราจะจัดส่งนะได้ อันนี้ผมก็ ยังไม่ได้ใส่ไว้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาสู่หน้าจอ บัญชีนี้นะครับ ที่จะสาธิต อ่าเรากลับไปที่ตั้งค่าใหม่นะครับ คืออันบนสุดนะฮะอ่าถ้าใครจะแก้ไขจะให้โชว์สินค้าในบัญชี eBay เนี่ยกี่ชิ้นก็สามารถตั้งค่าไว้ก่อน ผมใช้ ยี่สิบ เลือกภาษาไทย นะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึก เนี่ยจะขึ้นข้อความว่าสำเร็จ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับที่ต้องทำเลยนะครับ เป็นลำดับที่สองเนี่ยก็คือบัญชี eBay คลิกบัญชี eBay หนึ่งครั้งนะครับ บัญชี eBay ตอนนี้ ในโปรแกรม eBay C-Pass เนี่ยยังไม่มีบัญชี eBay เลยนะครับ เราต้อง add บัญชี eBay ของเราก่อน เป็นบัญชีจริงนะฮะบัญชี eBay ที่เราใช้รหัส ของ eBay แล้วก็ password ของ eBay เนี่ย คลิก add หนึ่งครั้งนะครับ บริเวณนี้ฮะเนี่ยคลิก add หนึ่งครั้ง เมื่อคลิก add แล้วระบบจะขึ้นมาให้ใส่บัญชี eBay ของเรานะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นหน้าจอในลักษณะนี้นะครับ ให้คลิกที่ Switch Account นะครับนะเมื่อคลิกที่ Switch Account แล้วจะให้ใส่ รหัสของ eBay ของท่าน นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่รหัสของ eBay ของท่าน เมื่อใส่รหัสของ eBay ของท่านไปที่เรียบร้อยแล้ว ระบบ ก็จะให้ใส่ password ของ eBay ของท่านนะครับ ก็ใส่ password จริง รหัสจริงนะครับ เพื่อที่จะ add บัญชี eBay เข้าไปในระบบ คลิก Sign in ก็ระบบก็จะถามว่าคุณแน่ใจไหมที่จะ add บัญชี eBay เนี่ยเข้าไปในระบบ eBay C-Pass ก็เห็นด้วยนะครับ Agree ตอนนี้บัญชี eBay ของเราที่เราได้เปิดค้าขายกับ eBay นะฮะก็จะขึ้นมาสู่ในระบบของ eBay C-Pass แล้วนะครับ ถ้าใครมีหลาย ๆ บัญชี หมายความว่าถ้าเราเปิดร้านค้ากับ eBay เนี่ยหลายร้านนะครับ เช่นขายรองเท้า ขายอุปกรณ์กีฬา ขายเสื้อผ้า แต่ละบัญชีเนี่ยเราก็จะมีบัญชี eBay เนี่ยแต่ละคนเนี่ยหลายบัญชี นะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูแค่บัญชีเดียวนะฮะแล้วก็จะจัดการให้ดูหนึ่งรายการนะฮะแบบละเอียดเพื่อที่จะมือใหม่จะได้ไม่สับสนนะครับ ตอนนี้บัญชี eBay ได้ถูก add เข้ามาในบัญชี eBay C-Pass เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตสถานะนะครับ ต้องขึ้นสถานะเป็นสถานะ Active นะครับแบบนี้นะฮะเราถึงจะสามารถที่จะจัดการ บัญชีต่างๆได้ เมื่อบัญชี eBay ของเรานะครับได้ถูกแอดเข้ามาใน eBay C-Pass เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราลองมาคลิกครับมาดูเมนูอื่นนะฮะตอนนี้ข้อมูลจะเข้าปรากฏในนี้ละ ที่อยู่นะครับบางทีที่อยู่อ่าที่อยู่ตอนแรกไม่มีใช่ไหมครับผมคลิกให้ดูตอนแรกไม่มีตอนนี้ก็เข้ามาละ ร้านค้าของผมร้านนี้นะครับมีชื่อว่า Thailand โอ ที ก็ย่อมาจาก Thailand โอ ท็อป Thailand นะครับเนี่ย Thailand โอ ท็อป เป็นชื่อไทยๆก็ที่อยู่ก็เป็นส่งจากความหมายของส่งจากก็คือส่งจากที่ ที่ไหนก็ได้นะครับในประเทศไทยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นที่อยู่บ้านของเรานะฮะแล้วก็ส่งกลับไปที่ความหมายของกลับไปที่ก็คือว่า ก็คือในกรณีที่เราส่งของไปให้ลูกค้าแล้ว ของบางชิ้นไม่ถึงมือลูกค้านะครับระบบการขนส่งของประเทศปลายทางก็จะส่งของกลับตีกลับคืนมา ให้เราใส่ที่อยู่ตรงนี้ไว้ นะครับเพื่อที่จะของจะจะตับกลับตีคืนมาหาเรานะครับที่อยู่ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับทั้งส่งจากแล้วก็ส่งกลับไปที่ บางคนถามว่าทำไมส่งจาก ถึงต้องแก้ไข บางครั้งต้องแก้ไขครับเพราะว่าบัญชี eBay ของเราเนี่ยร้านค้าของเราเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเราเอาสินค้าจากร้านอื่นมาโพสต์ขายก็ได้ อย่างเช่นสมมติว่าร้านผมเนี่ยไม่มีรองเท้าแต่ร้านเพื่อนผมมันมีรองเท้าผมก็เอารูปจากร้านเพื่อนผมเนี่ย มาโพสต์ขาย เราไม่จำเป็นต้องมีสต็อกสินค้าไว้ พอมีคนสั่งซื้อ ผมก็โทรไปหาเพื่อนๆโทรไปหาเพื่อนให้ส่งสินค้าให้หน่อยเพราะนั้นที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของเพื่อนใช่ไหมครับที่อยู่ของเพื่อนเราสามารถแก้ไขได้ส่งกลับไปที่บางทีของตีกลับมาอย่างเช่นรองเท้าเมื่อกี้ ของไม่ใช่จากร้านผมอาจจะส่งมาหาหาเราเองก็ได้หรือเราอาจจะส่งที่อยู่ของเพื่อนเราไปก็ได้นะฮะ สามารถแก้ไขได้ตั้งแต่หน้านี้เลยนะครับเพราะนั้นเมื่อแก้ไขแล้วนะก็กดบันทึก นะฮะแต่ถ้าใครไม่แก้ไข นะฮะระบบก็จะดึงข้อมูลจากที่เราสมัครจาก eBay มาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อไปผู้ให้บริการครับตรงนี้ครับคลิกต่อไปผู้ให้บริการ ผู้ให้บริการก็ของ eBay เนี่ยมีให้เลือกอยู่สาม สามอย่างนะครับในประเทศไทยผมก็แนะนำให้เลือกของไปรษณีย์ไทยนะครับไปรษณีย์ไทยที่จะ ส่งไปหา สมาชิกได้ทั่วโลกเลยส่วนอันอื่นๆผมเคยลองใช้แล้วนะครับราคาค่อนข้างแพงครับ เทียบกับไปรษณีย์ไทยแล้วก็คุณภาพก็ไม่แตกต่างกัน เพราะนั้นก็คลิกให้เป็นสีเขียวนะครับของบางคนเนี่ย จะอยู่เป็นสีทึบๆแบบนี้นะครับ เนี่ยทึบๆแบบนี้ไม่ได้นะฮะปลดให้เป็นสีเขียวก่อน อ่าเป็นสีเขียวแบบนี้ก็เรียบร้อย นะครับสามารถที่จะจัดส่งได้แล้ว เอส เค ยู เอส เค ยู ของผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับเพราะว่าการใส่ เอส เค ยู เนี่ยหมายความว่าใส่เป็น เป็นชนิดเป็นชื่อเป็นน้ำหนักต่างๆเนี่ยเราสามารถไปใส่ในโปรแกรมได้ รวดเร็วครับไม่นานก็ไม่ได้ใส่ไว้ ให้เป็น มาตรฐานไว้นะครับ ก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ช่องนี้ไม่ใส่ก็ได้ อ่าเมื่อเราตั้งค่าทุกอย่าง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราจะจัดส่งละ เราก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะออกจากโปรแกรมนี้ นะครับ แล้วเราก็ไปที่ ใบสั่งครับ ด้านบนบริเวณนี้นะครับ ใบสั่งคลิกหนึ่งครั้ง อ่าตอนนี้ที่ใบสั่ง ยังมีออเดอร์เป็นศูนย์หมดเลยนะครับเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลย นะครับ สังเกตดูนะครับ แสดงว่ายังไม่มีใครสั่งของเราเลย ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวดูนะครับ การส่งสินค้าก็เป็นศูนย์หมดเลย นะครับเนี่ยทั้งใบสั่งและใบส่งลองคลิกดูนะครับเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยอ่ะวิธีการจะดูว่ามีใครสั่งสินค้าของเราหรือยัง นะครับ เราก็มาสังเกตที่ด้านขวานะครับเนี่ยสังเกตที่ด้านขวา ตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์มา ก็ด้วยเหตุผลว่าเรายังไม่ได้ทำการติดต่อกับร้านค้าของเรา อย่าลืมนะครับว่า eBay C-Pass เนี่ยเป็นเป็นระบบที่จะจัดการสินค้า แต่เมื่อใดที่ทางร้านค้าของเรา ยังไม่รู้จักกับ eBay C-Pass แล้วระบบข้อมูลต่างๆ ก็ยังไม่ถ่ายโอนมานะครับ เมื่อกี้เราแอด ร้านค้าของเราเข้าไปในระบบแล้ว แต่ว่าระบบยังไม่ส่งข้อมูลมาให้เลย รู้จักแต่เพียงชื่อร้าน นะฮะ แต่ระบบข้อมูลต่างๆ ของทางร้านยังไม่ถ่ายโอนมาที่นี่นะครับ เราต้องไปถ่ายโอนข้อมูลจากทางร้านเข้าสู่ eBay C-Pass ก่อนนะครับ ไปที่นี่ครับ sync กับ eBay นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง sync กับ eBay เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นชื่อร้านของเรานะครับเนี่ยชื่อร้านของเราอยู่นะฮะตอนในกรณีนี้เมื่อกี้เรา add ร้านเข้ามาเพียงร้านเดียวใช่ไหมครับชื่อว่า Thailand โอ ที อ้าวทำการ sync ร้านนี้นะครับให้ เข้าไปในระบบ eBay C-Pass อ่ะคลิก ตรงนี้ครับหนึ่งครั้ง ในกรณีที่เรามีหลายร้านเนี่ยเราก็จะคลิกหลายครั้งหน่อยเนาะเพราะว่าให้ sync ระบบทีเดียวเลยนะครับ เมื่อคลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิกตรงนี้ครับเนี่ย sync กับ eBay คลิกหนึ่งครั้ง ครับ ระบบก็จะขึ้นเป็นตัวเขียวๆตรงนี้ครับ เป็นการส่ง คำขอ sync อยู่ระหว่างดำเนินการต้องรอสักครู่ครับรอสักครู่เพราะว่า เดี๋ยว eBay Thailand ก็จะส่งข้อมูล มาให้กับ eBay C-Pass นะครับเพื่อที่จะ ให้ข้อมูลเข้ามาในระบบ eBay C-Pass ก็ใช้เวลารอสักครู่นะครับก็ประมาณ ห้านาที อ่าเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ระบบ ซิงค์ข้อมูลไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลขึ้นครับอัปเดตข้อมูล นะครับขึ้นมาเมื่อเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ที่ประสบความสำเร็จก็คือว่าตอนนี้ทาง eBay Thailand ได้ส่งข้อมูลทุกอย่าง ของร้านค้าเราเนี่ยเข้ามาในระบบ eBay C Plus ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อข้อความตรงนี้ขึ้นแล้วประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกปิดไป พอคลิกปิดตอนนี้กลับมานี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ตอนแรกเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ นะฮะที่ร้านค้าตัวอย่างร้านนี้นะครับเนี่ยตอนแรกเป็นศูนย์ตอนนี้ขึ้นมา กำลังรอการจัดส่ง หนึ่งรายการนะครับอ่าเนี่ยขึ้นมาแล้วหนึ่งรายการ ก็มีผู้ผู้ซื้อซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดครับตัวเนี้ยขึ้นมาแล้วยี่สิบแปด ร้านนี้ผมขายพระเครื่องนะครับร้านนี้ผมขายพระเครื่อง ก็จะต้องจัดส่งไปเนี่ยฮะประเทศอเมริกาครับ ประเทศอเมริกา เราสามารถเข้าดู สินค้าได้นะครับตรงนี้เราเข้าดูรายละเอียดสินค้าได้ นี่ตรงนี้อ๋อนี่เป็นร้านค้านะครับร้านค้าของผมเองนะครับขายพระเครื่อง ก็นี่ อัพรูปส่วนการอัพของขายของ การลงสินค้าการใส่จำนวนต่างๆต้องต้องไปศึกษาเองนะครับส่วนวันนี้เนี่ยเป็นวิธีการปริ้นใบเพื่อจะจะจะนำส่งนะครับในกรณีที่ ท่านสามารถจะขายสินค้าได้ นะฮะตามที่คอมเมนต์มา ส่วนอยากจะรู้เรื่องไหนอื่นๆอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้ามีเวลาก็จะจะทำให้ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ครับเมื่อเราจะปริ้นใบนำส่งสินค้าเพื่อจะนำไปติดในกล่องพัสดุเพื่อจะนำไปส่งให้กับลูกค้า นะฮะก็ทุกท่านก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับในกรณีนี้มีออเดอร์เดียวก็ ก็คลิกเลือกออเดอร์ก็ได้นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็คลิกคำว่าพร้อมส่ง หนึ่งครั้ง เมื่อคลิกคำว่าพร้อมส่งแล้วเนี่ย ออเดอร์สินค้าก็จะหายไป นะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับตอนแรกเนี่ยจากที่กำลังรอส่งสินค้า สินค้าก็จะย้ายมานี่ครับย้ายมาที่พร้อมส่งนะครับเนี่ยย้ายมาที่พร้อมส่งปรากฏเป็นเลขหนึ่ง นะฮะพร้อมส่งไปที่เรียบร้อย อ่าต่อไป เรามาดูครับ รายการต่อไป มอบหมายการจัดส่ง นะฮะก็คลิกเลือกเหมือนเดิมนะครับคลิกเลือกเหมือนเดิม มอบหมายการจัดส่งก็หมายความว่าเราจะจัดส่ง สินค้าของเราใน รูปแบบไหนเมื่อสักครู่เรา เลือกรูปแบบในการจัดส่งเนี่ยมีทั้งหมด สามรูปแบบเป็น ดี เอช แอล ใช่ไหมครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทยแต่เมื่อกี้ผมเลือกเป็นไปรษณีย์ไทยอย่างเดียว นะครับเพราะนั้นผมก็เลือกเป็นไปรษณีย์ไทยจะส่งแบบธรรมดา หรือส่งด่วนหรือส่งลงทะเบียน นะครับอ่าผมเลือกเป็น e-package ละกัน โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าน้ำหนักไม่เกินสองกิโลกรัม แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความปลอดภัยนะฮะก็แนะนำให้เลือกที่ e-package นะครับ หรือใครต้องการจะรวดเร็วหน่อยก็ อี เอ็ม เอส ไปเลยนะครับแต่เนี้ยผมเลือกก็ มาตรฐานระดับกลางนะครับเลือก e-package ก็คลิกเลือกหนึ่งครั้ง ครับระบบก็จะกลับมาสู่ด้านหน้าเดิม แล้วก็เป็นเป็นข้อมูลของเรานะฮะอยู่ด้านนี้นะฮะว่าเราได้เลือก การจัดส่งเนี่ยเป็นระบบ e-package ก่อนที่เราจะรับ tag code และพิมพ์ฉลากครับเราต้องมาแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับนะฮะแก้ไข ในส่วนของน้ำหนักของ สินค้าที่เราจะจัดส่งก่อนนะครับคลิกที่แก้ไขหนึ่งครั้ง ระบบก็จะให้เรามากรอกน้ำหนัก ของ สินค้าแล้วก็ ราคาต่อหน่วย ตรงนี้หมายความว่าเป็นภาษีนะครับเป็นภาษีที่ที่เจ้าของ ที่คนสั่งจะต้องเสีย นี่ผมใส่ต่ำๆไว้แล้วกันผมใส่สองเหรียญ น้ำหนักนี่เป็นน้ำหนักของ ของตัวสินค้านะครับ ก็ไม่หนักครับพระก็ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมไม่ถึงแล้วครับ อ่านี่เป็นน้ำหนักของบรรจุภัณฑ์ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับถ้าขายขายของที่หนักๆเป็นกิโลกรัมก็ต้องใส่ด้านหน้านะอันนี้ไม่ถึงกิโลกรัมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็หนึ่งขีด ก็รวม น้ำหนักรวมเนี่ยก็เป็น ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมก็ประมาณ สองขีดความกว้าง ความยาวความสูงของบรรจุภัณฑ์ นะครับใส่ใส่ด้วยนะครับใส่ด้วย หน่วยเป็นเซนติเมตร ก็กะประมาณครับกะประมาณ ก็กว้าง กว้างสิบ ยาวสิบ สูง ประมาณ หก ครับ สูงหก เมื่อเรา ตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อย ตรวจสอบ ระบบการขนส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเรียกเป็น e-package ถ้าจะเปลี่ยนก็สามารถคลิกได้นะครับคลิกคลิกเลือกเปลี่ยนใหม่ได้ตั้งแต่ตรงนี้ นะฮะถ้ามันไม่ตรงเนี่ยคลิกเลือกได้เลย เมื่อเราตรวจสอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ คลิกรับ tag code นะครับครับตอนนี้ก็ รับรหัสติดตามสำเร็จนะครับระบบขึ้นรหัสติดตามสำเร็จแล้วเราก็คลิก คลิกปิดไป แล้วก็จะสามารถที่จะพิมพ์ฉลาก นำส่งสินค้าเนี่ยตั้งแต่หน้านี้เลยก็ได้นะครับหรือเราจะสามารถย้อนกลับไปพิมพ์ หน้าเมื่อสักครู่ก็ได้แต่ตอนนี้ เพื่อที่จะให้สะดวกนะครับก็พิมพ์สินค้า จากหน้านี้เลยนะครับคลิกที่พิมพ์ฉลาก นี่ระบบก็จะขึ้นตัวอย่างของ ฉลากเพื่อนำส่งของ eBay มาให้พิมพ์นะครับเราสามารถกดพิมพ์ได้เลยนะครับหรือจะสามารถโหลดเก็บไว้ก็ได้ อันนี้ผมคลิกพิมพ์เลยนะครับ คลิกพิมพ์ ครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ คลิกปิดไปนะครับหน้านี้ ครับเราก็จะกลับมาสู่หน้า อของ รายละเอียดเหมือนเดิม คลิกปิดไป ตอนนี้ เมื่อเราพิมพ์ฉลากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสินค้าของเราในหน้าที่ การส่งสินค้าเนี่ยก็จะหายไปนะครับ การพิมพ์ฉลากก็เปรียบเสมือนกับ เราเนี่ยพร้อมที่จะจัดส่งสินค้าแล้ว สินค้าก็จะเลื่อนมาอยู่ที่ในในช่องพิมพ์ฉลากแล้วนะครับ เนี่ยพิมพ์ฉลากแล้วก็เพียงแต่ว่าเราเราก็เอาฉลากนี้ไปติด ติดกับกล่อง พัสดุของเราแล้วก็นำไปส่งที่ ผู้ส่งที่เราได้คัดเลือกไว้ก็คือไปรษณีย์ไทยนะครับไปรษณีย์ไทยก็จะทำการจัดส่ง สินค้าของเราเนี่ยไปให้กับ ผู้ซื้อ ในกรณีนี้ก็อยู่ที่อเมริกานะครับเราก็จะสามารถติดตาม สินค้าของเราได้นะครับในในระบบของ eBay ต่อไป เมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะคลิกอัปโหลดการติดตามได้เลย นะครับแต่ก่อนที่เราจะคลิกเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าเรามีของที่จะจัดส่งแล้วแล้วก็เราห่อเรียบร้อยแล้วก็นำไปส่ง ที่ไปรษณีย์ไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเครดิตของร้านค้าด้วยนะครับถ้าเราคลิกอัปโหลดการติดตามแล้ว แต่ของเรายังไม่มีส่งเนี่ย ภายในระยะเวลาที่กำหนดเครดิตร้านค้าก็จะเสียไป ก็จะทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับก็จะขายขายของออกได้ยากเพราะนั้น ก่อนที่จะคลิกอัปโหลดติดตามต้องแน่ใจก่อนว่ามีสินค้าอยู่และ สามารถที่จะจัดส่งได้ตามเวลาอันนี้ของผมก็เช็คดูแล้วนะครับสินค้ามีอยู่แล้วก็สามารถจัดส่งได้ตามเวลาก็คลิกที่อัปโหลด การติดตาม ครับเมื่อเราคลิกที่อัปโหลดการติดตาม แล้วนะครับตอนนี้ ระบบก็จะเลื่อน ออเดอร์ของเราเนี่ยมาอยู่ที่ระหว่างการขนส่งนะครับ เราก็จะสามารถติดตาม ออเดอร์ของเราเนี่ยไปได้ตลอดระยะทางนะครับ แล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยก็จะสามารถติดต่อ กับ eBay แล้วก็จะสามารถติดตามออเดอร์ได้ว่าถึงขั้นไหนแล้วนะครับ ว้าว ก็เป็นข้อดีของระบบ eBay C-Pass นะครับ ก็ หวังว่า ทุกท่านก็จะสามารถที่จะจัดส่งออเดอร์ ให้กับลูกค้าได้นะครับในกรณีที่มีคนสั่งซื้อสินค้าจาก eBay แล้วก็จัดการโดยระบบ eBay C-Pass ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการจัดการสินค้าใน eBay และการปริ้นใบนำส่งสินค้า เพื่อจัดส่งสินค้าใน eBay ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำเพจ Saby Studio และช่อง YouTube Saby Studio ต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปและกิจกรรมดีๆของทางช่องต่อไปนะครับ สำหรับในคลิปหน้าอยากจะให้ทำเรื่องอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง นะครับสำหรับในช่วงนี้ช่วงภัยโควิดนะครับยังไงออกจากบ้านก็ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแล้วก็ทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ